ดีครับผมนี่เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีตัวฮาร์โมนิก้าหรือ mouth organ นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Master Work นะครับตัวที่ผมถืออยู่จะเป็นคีย์ E นะครับผมนี่เลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกล่องเคสพลาสติกอย่างดีเลยนะครับผม นี่เลยเปิดดูด้านในกันนะครับด้านในนะครับตัวฮาร์โมนิก้า mouth organ ตัวนี้จะเป็นแบบสั้นนะครับแบบ10ช่องนะครับผมนี่เลยนะครับ เป็นคีย์ E นะครับผมนี่เลยนะครับ สวยงามนะครับผมงานดีเลยนะครับผมนะไม่ผ่านการใช้งานแน่นอนนะครับเป็นของใหม่แน่นอนนะครับผมละ นี่เลยนะครับก็มีมากับกล่องเคสนะครับมีผ้าเช็ดทำความสะอาดให้ด้วยนะครับผม สวยงามนะครับผมนะซื้อไว้เป่าเล่นกันคลายเครียดได้นะครับผม ก็เจ้าฮาร์โมนิก้าหรือ mouth organ นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคาตัวละ180 บาทนะครับผมนะก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมนะฮาร์โมนิก้านะครับผมนะแบบนี้นะครับ10 ช่องไว้เป่าเล่นกันนะก็สามารถติดต่อ inbox มาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับหรืออยากได้เป็นคีย์อื่นนะครับขนาดอื่นก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคครับก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ